อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆอุทัยเพชรครับผมจากเอ็มเพรส รีฟริกเจอเรชั่นและก็ศาสตร์วิศวกรรมนะครับ วันนี้เราจะส่งเครื่อง chiller นะขนาด ห้า ตันนะครับ หกหมื่น BTU นะ ช่างเขาทำงาน เรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่ามาเก็บเงียบให้ลูกค้าอีกทีนะครับว่าลูกค้าเป็นโรงงาน ที่เขา
ช่วยทุกคนแล้ว แต่
เอาเครื่องเราไปขายต่อนะครับนี่นี่นี่สวยงามนะครับแพ็กเกจชิลเลอร์นะข้างล่างก็จะเป็นชุด cool tank นะครับมีปั๊มน้ำนะนี่นี่ถังน้ำเย็นนะครับปั๊มบีบาร่านะครับ อุปกรณ์ท่อเป็นสแตนเลสหมดเลยนะครับ นี่สวยงามสวยงามนะครับ ด้านบนเป็น condensing carrier นะครับ plate heat นะครับคอมเพรสเซอร์นะครอบแล่นนะครับ
พวกอุปกรณ์
เป็นประมาณนี้นะ แล้วก็ใช้งานง่ายครับ เราแค่ใส่น้ำใส่ไฟนะครับ ใช้งานได้เลยนะ มี panel control นะครับ เป็น Dixell นะ alarm off นะครับ regulate run นะครับนี่ supply run นะครับคอนละคอม run นะมี lamp ด้วยนะครับ high pressure gauge นะครับ low pressure gauge นะมี label บอกให้เราด้วยนะครับสวยงามสวยงามนะครับประมาณนี้ประมาณนี้ ด้านหลังเครื่องนะครับ ด้านหลังเครื่องมีไอ้เห็นไหมครับ น้ำไอ้ไฟเครื่องจักรนะครับนี่ แล้วก็ปลั๊ก power นะครับ ไอ ที สาย